สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันใน อี พี ที่ สามสิบสาม หน่วยอาหารดีมีประโยชน์นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของอาหารกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ก่อนการเรียนรู้ เรามาลองตอบคำถามก่อนการเรียนรู้กันค่ะ คำถามก่อนการเรียนรู้ ข้อใดเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต กอไก่ ขอไข่ และคอควายค่ะ เด็กๆลองเดาคำตอบกันดูนะคะ เจอกันคำถามท้ายคลิปค่ะ เรามาฟังเพลงอาหารดีมีประโยชน์พร้อมๆกันนะคะ
เนื้อหมูเนื้อเป็ด เนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ราคาไม่แพง เด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ เนื้อหมูเนื้อเป็ด เนื้อไก่ ผักผลไม้กุ้งหอยปูปลา ข้าวนมเนยและไข่นานา ต่างมีคุณค่าพาเราแข็งแรง อาหารดีและมีประโยชน์ ไม่มีโทษ ราคาไม่แพง เด็กเด็กทานแล้วแข็งแรงหนูหนูแก้มแดงทานให้หมดเออ
อาหารหรือ ฟู้ด ในภาษาอังกฤษนะคะ อาหารก็คือสิ่งที่เรารับประทานเข้าไปให้ประโยชน์กับร่างกายของเรา เช่น ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโต สารอาหารนั้นซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายค่ะ ให้พลังงานแก่ร่างกายของเรา โดยไม่มีพิษภัยหรือให้โทษแก่ร่างกายของเรา ในอาหารจะมีสารอาหารนะคะ สารอาหารก็คือสารเคมีที่ประกอบอยู่ในอาหารนั่นเองค่ะ ที่มีคุณค่าต่อร่างกายในด้านต่างๆ ได้แก่ โปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน วิตามิน แร่ธาตุค่ะ ประเภทของอาหาร เด็กๆรู้ไหมคะว่าอาหารที่เรารับประทานเข้าไปนั้น ล้วนให้คุณค่าทางอาหารกับเราแตกต่างกัน และเราสามารถแบ่งอาหารออกเป็นห้าหมู่ค่ะ เราเรียกกันว่าอาหารหลักห้าหมู่นั่นเองค่ะ หมู่ที่หนึ่ง โปรตีน โปรตีนเป็นสารอาหารที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกาย และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอต่างๆของร่างกายนะคะ ได้แก่อาหารพวกเนื้อสัตว์ นม ไข่ และก็ถั่วต่างๆ หมู่ที่สอง คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นสารอาหารที่ช่วยให้พลังงานกับร่างกายค่ะ ทำให้เรามีเรี่ยวแรงในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้แก่ อาหารจำพวกแป้ง ข้าว และก็ขนมปังค่ะ หมู่ที่สาม เกลือแร่ เกลือแร่เป็นสารอาหารที่ช่วยให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะ ได้แก่พวกผักต่างๆ หมู่ที่สี่ วิตามิน วิตามินเป็นสารอาหารที่ช่วยบำรุงร่างกาย ทำให้ร่างกายแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า แล้วก็ไม่เจ็บป่วยได้ง่ายนะคะ วิตามินต่างๆจะอยู่ในผลไม้ชนิดต่างๆกันนะคะ หมู่ที่ห้า ไขมัน ไขมันเป็นสารอาหารที่ช่วยเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกาย และให้พลังงานกับร่างกายของเรานะคะ ไขมันแบ่งเป็นไขมันจากพืชและไขมันจากสัตว์ค่ะ และจากอาหารหลักทั้งห้าหมู่นี้นะคะ ร่างกายของคนเรานั้นต้องการไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับสุขภาพและก็อายุของแต่ละคนค่ะ การรับประทานอาหารแต่ละหมู่นั้นจะมีสัดส่วนและปริมาณที่เหมาะสมนะคะ เราจะรับประทานอาหารหมู่ใดหมู่หนึ่งมากเกินไปหรือน้อยเกินไปไม่ได้ค่ะ เพราะจะส่งผลถึงสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ปกติคนเราจะทานอาหารห้าหมู่ในสัดส่วนที่เห็นดังรูปต่อไปนี้นะคะ การทานอาหารเพียงอย่างเดียว ทานแต่ของชอบหรือทานอาหารบางอย่างที่มากจนเกินพอดีอาจทำให้เราสุขภาพไม่ดีได้ค่ะ ดังนั้นเด็กๆควรทานอาหารให้ครบห้าหมู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ต้องออกกำลังกายเป็นประจำด้วยค่ะ ค่ะ และทั้งหมดก็คืออาหารหลักห้าหมู่นะคะ ซึ่งเป็นประเภทของอาหารนั่นเองค่ะ ซึ่งได้แก่โปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันค่ะ คำถามหลังการเรียนรู้ ข้อใดเป็นอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรต กอไก่ ขอไข่ คอควาย เด็กๆคิดว่าคำตอบคือข้อไหนคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อ คอควายค่ะ ภาพข้อคอควาย คืออาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองค่ะ ปรบมือให้กับเด็กเก่งทุกคนเลยค่ะ ค่ะ สำหรับ อี พี ที่ สามสิบสาม ประเภทของอาหาร ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้า สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ